สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็วันนี้จะเป็นมารีวิวนะคะว่า Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด ล่วงหน้าเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะอ่ะพิเศษนะคะสำหรับซีซั่นนี้นะคะ ใครที่ซื้อล่วงหน้าเนี่ยก็จะได้รับกรอบโปรไฟล์ก็จะมี skin ตัวซิปนะคะ ตัวอาญาแล้วก็จะมี skin ตัวของเป็นตัวคิวเรนนะคะ ก็จะมีเหรียญด้วยและโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับผู้ซื้อ Valor Pass ซื้อล่วงหน้าเนี่ยอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ สอง เดือน เก้าสิบ เลเวลของรางวัลมากมายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะโอ้โหแบบ Valor Pass ซีซั่นนี้รู้สึกนานมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพูดคุยกันดีกว่าว่า Valor Pass เนี่ยมันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Valor Pass ของซีซั่นเก่านะคะสำหรับใครที่รอซื้อนะคะ Valor Pass อ่ะมันจะมีอยู่สองราคานะคะอ่ะอ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อ Valor Pass นะคะอันนี้เราอันนี้เราเปิดของซีซั่นเก่าให้ดูก่อนนะอ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวีเจ็ดเพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อ Valor Pass นะคะ ก็จะเป็น Valor Pass ของแบบอ่ามันก็จะซื้อได้นะคะในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ซึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเนี่ย มันก็จะสตาร์ทอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เคยซื้อ Valor Pass อยู่แล้วนะคะ ก็อ่าเราจะพูดว่าไงดีสำหรับใครที่เคยซื้อ Valor Pass อยู่แล้วนะ แล้วแบบแล้วมันก็จะแบบรีเซ็ตเลเวลหนึ่งใช่ไหมสมมุติว่าเราซื้อซีซั่นที่แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม แล้วถ้ามาซีซั่นเนี้ยเราก็จะไม่ได้ราคาเดิมนะคะ ที่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะได้เป็นราคา สองเก้าเก้า แทนนะคะ แต่ถ้าเราซื้อแบบราคาแบบล่วงหน้านะคะ จะเป็น ห้าสี่เก้า เนี่ยเราก็จะได้รับกรอบโปรไฟล์เหรียญแล้วก็ skin แล้วมันก็เลเวลมันก็จะอัพไปเลยนะคะที่อ่าสามสิบเลเวลนะคะ เราก็ไม่ต้องแบบไปนั่งเล่นอะไรให้มันนานมากนะคะ ก็อาจจะได้รับของรางวัลเร็วกว่าที่ซื้อราคาน้อยกว่านะคะ ก็คือจ่ายเยอะกว่ามีสิทธิ์ได้มากกว่านะคะเนี่ยถ้าซื้อไปเลยก็เนี่ยไม่เพียงพอนะคะ ต้องการคูปองต้องซื้อคูปองเพิ่มนะคะ คือเราก็คิดว่าเออจะซื้อแบบแบบนี้ดีไหมหรือว่าจะซื้อแบบราคา สองเก้าเก้า แล้วก็คิดอยู่นะแต่มันก็มีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอ่าสำหรับใครที่อยากซื้อก็ซื้อได้เลยนะคะ ต้องซื้อล่วงหน้าก่อน Valor Pass มาเพราะว่าตอนนี้นะคะมันใกล้เข้าสิ้นเดือนแล้วไง มันก็จะแบบ reset ไป Valor Pass ซีซั่นใหม่นะคะ อ่าแบบคลิปนี้พูดแบบกระชับนะ ก็จะมี skin ใหม่นะคะอ่าทีมงาน insert รูปนะคะ <laughs> ก็จะเป็น Valor Pass นะคะ จะเป็นนี่นะคะเจาะลึกบอลโลกจะเป็น skin คิวเลนตัวบอลโลกนะคะ ก็จะมีแบบกิจกรรมสุดโหดนะคะเนี่ยแถมฟรีนะคะกรอบรูปภาพขยับได้ก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์นะคะ ก็ไม่ต้องไปสุ่มเราคิดว่าถ้าซื้อใช่ไหมมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะคะ ตามรูปนี่นะ คือซูมให้ดูเลยนะคะ ว่าจะเห็นเป็นคิวเลนกับกรอบโปรไฟล์สุดเท่นะคะ กับ Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นะคะ คือเราก็คิดว่า skin มันจะว้าวกว่านี้ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยว้าวเลยอ่ะต่อไปนะคะ แต่ละเลเวลก็จะมีประมาณนี้อ่ะก่อนที่จะไปแต่ละเลเวลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อนนะ ก็จะเป็นนี่นะคะเอฟเฟกต์คิวเรนอ่ะแล้วก็นี่นะคะ แถมฟรีกับโปรไฟล์แอนิเมชันจะเป็นประมาณนี้นะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้อ่ะตัวส่วนตัวอาญานะคะ ก็จะเหมือนเป็นแบบกองเชียร์ข้างสนาม feel เชียร์ลีดเดอร์มาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เอาคลิปอะไรมาให้ดูมากนะ มันด้วยเนื่องด้วยปัญหาลิขสิทธิ์นะคะ อ่า ตัวคิวเลนก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า แล้วก็เข้าไป login รับบัตรป้องกันดาวได้ด้วย อ่า ก็คิวเลนก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอกนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแต่ละเลเวลกันเลย มีอะไรบ้าง เลเวลที่หนึ่งนะคะ จะเป็นน้องซิป อ่า ตามมาด้วยเลเวลที่สิบนะคะ จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง เดี๋ยวเราซูมให้ดูชัดๆนะคะ อ่ะ เอฟเฟกต์วิ่งนะ ก็เลเวลยี่สิบนะคะ จะเป็น skin ตัวอาย่านะคะ เออ เลเวลยี่สิบห้าจะเป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วนประกอบ เลเวลสามสิบก็เลือกเป็น skin นะคะ เป็น skin ที่มาบ่อยนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เลเวลที่สามสิบห้าก็จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ป เลเวลสี่สิบนะคะจะเป็นฮีโร่ก็เลือกเอา ซึ่งตัวแรดนะคะก็จะมี skin ตัวฟุตบอลโลกเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ และเลเวลห้าสิบนะ ก็จะมี skin ตัวอลิสนะคะ มีวอคาและมีตัวเอ็กเนียลนะ และเลเวลที่ห้าสิบห้านะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์สังหารเลเวลหกสิบนะคะ ก็จะมีแบบคิวเลนด้วย แล้วก็ซื้อเลยวันนี้นะคะ ก็ได้รับกรอบ เราคิดว่าถ้าซื้อเลยอะแล้วมันได้กรอบใช่ไหม มันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะคะทุกคน มัน มันดี มันดี มันดีนะคะ มันดี และเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยว spoil skin ใหม่ให้ดูด้วยว่าจะสวยบาดตาบาดใจใครหลายๆคนขนาดไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำการ login รับบัตรป้องกันดาวเลยดีกว่านะคะ เอ้ย ก็รูปภาพก็อาจจะงงๆนะคะ นี่นะคะ บัตรป้องกันดาวฟรีก็มารับตรงนี้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรา warp ไปดู skin ใหม่กันนะคะ สกินใหม่ตัวที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสกินของตัวยอนนะคะ ก็จะเป็นสกินระดับอะไรไม่รู้นะคะ ลืมก็คือก็สวยดีนะคะ ค่ะ สวย สวยสุดเท่อ่ารับรองเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มเลยซื้อให้ดูนะคะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นสกินของตัวแรดนะคะ เป็นแรดนักฟุตบอลคือช่วงเนี้ยมันเป็นบอลโลกมันมาแรงไงทุกคน เออเข้าใจเนาะแล้วก็จะเป็นตัวคิวเรนนะคะ ตัวที่สามนะ ก็จะมีสกินคร่าวๆอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวเรนบอลโลกเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือคิวเรนนั่นแหละนะทุกคนนี่ประมาณนี้อ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะสำหรับใครที่เราดูว่าเราพาคลิปนี้อาจจะมาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะคะ หรือว่าสั่งซื้ออะไรนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามเล่นเกมอ่าแบบหาเงินรางวัลโบนัสอะไรนะคะ ต่างๆ นานาแล้วก็อ่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันนะคะ ก็ดูใต้คลิปได้เลยนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ